เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ
วันนี้ลุงโต๊ดจะมาวิเคราะห์บอลยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ จัดให้ สาม คู่เน้นๆ เด็ดๆ เหมือนเดิม ซึ่งจะเตะในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ระหว่างคู่แรกนะครับนีเดอร์คอนเจอกับเยอร์กาเดนเกมแรกสกอร์ขาดมาแล้วเมื่อเยอร์กาเดนเปิดบ้านเอาชนะมาถึง สาม ประตูต่อศูนย์วันนี้ถึงจะเป็นฝ่ายไปเยือนแต่ชื่อชั้นและศักยภาพทีมยังเหนือกว่า แต่เมื่อด้วยความที่สกอร์ขาดไปแล้วเชื่อว่าเกมนี้น่าจะไม่ได้เน้นอะไรมากมาย แต่ทีมจากลักเซมเบิร์กนะครับก็ไม่ได้ดูเหนือกว่าเลยสักนิด เชื่อว่าด้วยความที่ห่างชั้นก็มีโอกาสโดนย้ำแค้นอีกหนึ่งนัด ฟันธงให้เลยนะครับ เยอร์กาเด้นชนะโปรเกรสนีเดอร์คอนไป สอง ประตูต่อศูนย์ส่วนอีกคู่นะครับระหว่างซินเคบอกเจอกับโม ซินเคบอกเป็นรองกว่าเยอะนะครับ ทั้งในแง่สกอร์ที่แพ้มาถึง หนึ่ง ประตูต่อ สาม ในเลกแรก รวมถึงฟอร์มการเล่นกำลังแย่พ่ายแพ้ไป สาม เกมจาก สี่ นัด ที่ผ่านมาทุกรายการเสียถึงไป เก้า ประตู ยิงได้เพียงแค่ สาม ประตูเท่านั้น แถมความฟิตยังไม่เข้าที่เพราะเปิดลีกมาแค่ สอง นัดส่วนโมเนี่ยก็แผ่วไปเช่นเดียวกันนะครับด้วยการเสียท่าไปถึง สอง ใน สาม เกมหลัง อย่างไรก็ตามพวกเขากลับเล่นนอกบ้านได้เหนียวแน่นกว่าเล่นในบ้านเสียอีก เมื่อเข้าวินได้ ห้า จาก แปด เกมล่าสุด ดังนั้นนะครับชั่งน้ำหนักแล้วผู้มาเยือนจากนอร์เวย์ทรงดีกว่าแน่นอน ฟันธงให้เลยนะครับโมจะชนะซิลเคบอกไป สอง ประตูต่อหนึ่งและคู่นี้เล่นสกอร์สูงกันได้เลย และคู่สุดท้ายนะครับเซลบอลเจอกับ เอฟ ซี ซูริกเซนบอลนะครับฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับพวกเขาปราชัยไปเพียงแค่ครั้งเดียวจาก ห้า เกม การป้องกันโดยเจาะไป หก เม็ดแนวรุกยังพอมีทีเด็ดอยู่บ้าง ขวัญกำลังใจมาดีนะครับด้าน เอฟ ซี ซูริกผลงานไม่ธรรมดาเลยนะเวลานี้สามารถเก็บชัยชนะได้ สาม นัดรวด แนวรุกค่อนข้างอันตรายเป็นอย่างมาก พวกเขาพกความมั่นใจมาเต็มเครื่อง เอฟ ซี ซูริกออกมาเยือนเหนือกว่าเจ้าบ้านเยอะกว่ามากฟันธงให้เลยนะครับ เอฟ ซี ซูริกจะชนะเซลบอลไป สาม ประตูต่อหนึ่งและคู่นี้จิ้มสกอร์สูงกันไว้ได้เลย หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามกันไว้ด้วยกับช่องเอาบอลมานี่ และต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่างลังสิตจบในที่เดียว ขอบคุณครับ